อันนี้
ท่านน้อง
ว่าอย่างไร
แล้วเด็กๆในบ้านไม่อยู่หรือ
น่าจะไปเรียนท่านพี่เราเป็นวันที่เขาต้องไปเรียนกัน
นี่ก็เป็นไส้กรอกลองให้ท่านแม่ชิมดูครับ
ท่านแม่ลองชิมสิ
อาจจะไม่เหมือนบ้านเรา
เผื่อท่านอาจจะชอบก็ได้คุณแม่
ใช่ครับ
แต่ท่านพี่ชอบแน่เลย
จะอร่อยจริงไหม เหมือนบ้านเรา
ลองดูเถิดลองดูเถิดท่านพี่ลองทำดูท่าน
ลองชิมดูครับ เพชรผมขออนุญาตนั่งตรงนี้ครับผมเกรงๆเหนียวไม่รู้
แม่ลองทานเถอะ
ได้ สวัสดี เราหญิงเพชรเองแล้ววันนี้ ท่านแม่มาหาเรา เหตุว่าท่านแม่อยากจะเจอแฟรงค์แล้ววันนี้แฟรงค์อยู่พอดีเราให้ แฟรงค์และคุยกับท่านแม่และท่านพี่เราอยู่ด้านนอกแล้วเราเลยขอมา และเปิดกล้องด้านในห้องของแฟรงค์นี่และเราซ่อมแล้วนะเราซ่อมแล้ว เราเก่งหรือไม่ใช่เราและเราต้องขอขอบคุณทุกคนเลยและที่ช่วย support เราเป็นอย่างมากประเดี๋ยวเดี๋ยวเราออกไปแฟงประเดี๋ยวนะ แฟงเรียกเราแล้วท่านแม่น่าจะถามหาเรา นี่คงเป็นคราวแรกเลยที่แฟงได้เจอกับท่านแม่เราแฟงได้เจอกับท่านปู่ ไป คราหนึ่งแล้วและครานี้ท่านแม่อยากจะเจอแฟงบ้าง เดือนและเดือนที่แล้วใช่หรือไม่ท่านแม่มาหาเราคราวนี้ท่านแม่เลยออกมาหาแฟงบ้างแต่เดี๋ยวเราออกไปกันเถิดเราไม่อยากให้ท่านแม่แดแฟงท่านพี่ของเรารอนานสักเท่าใด ไป เราโดนหนีบเลย
พี่เพชรครับเชิญแล้วครับ เพชรครับ ผมซื้อไส้กรอกมาให้ท่านแม่ด้วย
แฟรงค์ คุยกับท่านแม่เราแล้วใช่หรือไม่
ใช่ครับ ผมซื้อไส้กรอกมาให้
ท่านน้อง
ว่าอย่างไร
แล้วเด็กๆในบ้านไม่อยู่หรือ
น่าจะไปเรียนท่านพี่เรา เป็นวันที่เขาต้องไปเรียนกัน
นี่ก็เป็นไส้กรอกลองให้คุณแม่ชิมดูครับ
แม่ลองชิมสิ
อืม
อาจจะไม่เหมือนบ้านเรา
น่า
เผื่อท่านอาจจะชอบก็ได้คุณแม่
ใช่ครับ
แต่ท่านพี่ชอบแน่เลย
จะอร่อยจริงไหม เหมือนบ้านเรา
ลองดูเถิดลองดูเถิดท่านพี่
อืม
ลองชิมดูครับ เป็นผมขออนุญาตนั่งตรงนี้นะผม
จริง
ไม่เอาค่ะเธอ
เกรงๆเนี่ยไม่รู้
ได้
ไม่หิว
พี่พีเอฟ
ลองทานน้ำดูท่านแม่ในสัตว์ประหลาดหรือไม่
พี่พีเอฟ
เหมือนบ้านเราไหมลูก
ไม่เหมือนกัน
พี่พี
ใช่ใช่นี่กินก่อน
อืม
พี่พี FC อะ
นี่แหละว่าคุณแม่ชอบหรือไม่
ผมเกรงมากเลยนะตอนเนี้ย
ไม่ค่อยเหมือนบ้านเราเท่าไหร่นะ
เขาเรียกน้ำส้มจะไม่เหมือน
น้ำส้ม
ผมเจอแม่ของหญิงเพชรเป็นครั้งแรกเลยนะฮะ
บ้าน
รสชาติ
ผมได้คุยกับท่านเมื่อกี้ท่านเป็นคนน่ารักมาก
ไม่ค่อยเหมือนบ้านเรา
นะครับผมเกรงท่านมากเลยอะ
นี่ลองเถอะ อืม
ลูกหญิงไม่รู้ชอบเลย
ลองจริงลองทานดูครับ
ทานเถอะไม่เป็นไร งั้นเขาทานก่อนให้เขาแม่ก็ได้
อืม
<laughs> คือท่านชายบอกว่าจะทานก่อนท่านแม่
เผื่อคิดว่าแม่ มียาพิษหรือสิ่งใดนะ
<laughs> ไม่มียาพิษหรอกครับท่านชายบอกจะทานก่อนท่านแม่ <laughs> ท่านชายนี่ก็
อร่อยดีนะ
ข้าเข้าใจ เนาะ
ท่านชายหิวแล้วครับท่านชาย
ข้าไม่หิว เพราะถ้าแม่ไม่ข้าไม่ทำไง
อืม
ใครคุยกับท่านแม่เรื่องสิ่งใดบ้าง
ก็คุยทุกเรื่องเลย
เราไปเปิดคลิปแรกข้างในมีได้ฟังเท่าไหร่
ก็ที่นี่ก็อาจจะมีเด็กเยอะนิดหนึ่งนะ
อืม
เด็กเยอะแล้วก็อาจจะมีเด็กร้องไห้นิดนึงนะเพราะว่าลูกน้องพิมพ์นะ
ใช่เป็นลูกของ
น้องสาว
น้องสาวของแฟรงค์ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่แฟรงค์ได้เจอกับท่านแม่ของเรา
ใช่ ผมก็ได้ไหว้ได้กราบไปแล้วนะพี่ๆนะตื่นเต้นมากเลยนะ
ลองกินเยอะๆเถิดท่านแม่ ท่านแม่คงยังจะใส่ชุดเดิมมา
พอแล้วนะ พอแล้วค่ะ ไม่กิน
แม่ไม่ทานเลย
ไม่ไม่ทานไม่เหมือนบ้านเรา
ท่านแม่มีคนทานท่านแม่ บอกแล้วว่าไม่เหมือนบ้านเราสักเท่าไหร่
ไม่
น้องไม่ทานบ้างเหรอ
เป็นเรื่องไรบ้างลูกคน
สบายดีครับ หญิงเพชรหญิงเพชรแม่พาดูท่านแม่ ในครัวเราบ้างนะครับ
คราวก่อนเราพาไปดูแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่นี่เป็นคราวที่สองนะที่ท่านแม่เรามา
อ๋อ ครับ หญิงเพชรก็ลองให้ท่านแม่ดูสิ
อืม
ที่มาจากบ้านหญิงเพชรอะเราสามารถเอาไปดัดแปลงมาเป็นสิ่งที่สวยมากเลยนะ มีทั้งแหวนทั้งอะไรด้วยหญิงเพชร
นี่
นี่
อืม
ท่านแม่หญิงเพชรก็ใส่นะครับหนึ่งวงสวยมาก
อ๋อสวยมากลูก
โอ้ย
อืม
แม่มาใส่สิ
นี่เราทำไปให้ท่านแม่เราจำได้หรือไม่แฟนื
อ ม
คืออะไรครับอันนี้
หินจากบ้านเราไงจำได้หรือไม่ที่เราให้แฟน
จำไม่ได้
โอ้อันนี้เป็นมรกตม่วงเลยนี่
ทำให้
ชี้ชี้
เราไม่รู้ว่าเรียกว่าสิ่งใด
ชี้ ลูกไม่ได้วัดไปให้นะ
พี่ FC ครับ
แล้วไม่ลองใส่ดู
พี่ พี่ FC ครับเหมือนใน
จ้ะ
อืม
มือของ
ช่างสวยเหมาะแม่แต่ยิ่งนัก
แม่ท่านหญิงเพชรเนี่ย จะสวยมากเลยหญิงเพชรครับ
ว่าอย่างไร
รบกวนให้ท่านแม่เนี่ยซูมให้กล้องดูได้ไหมเดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงครับ
อืม
ไม่ ของท่านแม่เลยครับ
อ
อ๋อนี่หรือ
ื
ใช่ครับ
ม
โอ้โหเม็ดสีม่วงสวยมาก
เมื่อคราวที่แล้วที่แม่ก็ใส่มา
พี่ๆนะ
ใช่
เป็นเม็ดสีม่วงนะฮะ หายากมาก
และนี่อีกหนึ่งสิ่งจะเป็นอันนี้ แดงเขาเรียกว่าแก้วไหมทอง
ใช่ <coughs> อันนี้เป็นแก้วไหมทองนะครับสวยมากเลยนะครับ
แม่ชอบหรือไม่
ชอบ ชอบใส่หน่อย
อันนี้หินมาจากบ้านหญิงเพชรนะครับบอกท่านแม่
ถ้าแม่อยากได้หรือไม่
ใช่
ด้วย
อยากได้ไหม
ก็
ท่านแม่ใส่กลับบ้านไปเลยจ้ะใส่กลับไปได้เลย
สวยมากนะลูก
นะเอาท่านพี่ น่าจะ
ท่านชายน่าจะหิวนะหญิงเพชรผมว่านะ
แล้วท่านพ่อสบายดีหรือไม่เจ้าค่ะ
สบายดีจ้ะลูก
พ่อจะไปดี
หากมีโอกาสท่านพี่พาท่านพ่อมาเที่ยวด้วยนะเจ้าค่ะ
อืม ข้าอยู่ก่อน เพราะต้องดูแลบ้านเมือง
ใช่ใช่
หญิงเพชร
ไม่งั้น
นี่ดีนะ
จะมีผู้คนดูแลมาที่บ้านเมืองของพวกเรา
อืม
หญิงเพชรครับงั้นหญิงเพชรตามสบายเลยนะคุยกับท่านแม่ตามสบายเดี๋ยวผมจะ ออกไปข้างนอกนิดนึงครับ ผมเกรงใจท่านแม่แล้วก็ให้เวลาส่วนตัวกับหญิงเพชร กับท่านแม่แล้วก็ท่านชายครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินออกไปข้างนอกนะครับ
สิ่งนี้ลูกชอบมาก
หรือเนาะ
คนที่นี่เขากินกันแบบนี้เหรอลูกเข้าใจ
ใช่เจ้าค่ะ สิ่งนี้เขาเรียกว่าของกินเล่น
อืม ในเมืองเราไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
แม่ไทยไม่ต้องนะ
อืมไม่
ท่านพี่กินเถิด
ไม่พูด
ขออนุญาตเดินหน่อยนะครับหญิงเพชร
ค่อยๆกินนะ แสดงว่ามาอยู่ที่นี่ กินแบบนี้
เขาและเขากินบ่อยครั้งเลยท่านพี่มาที่นี่ใช่หรือไม่
อื ม ท่านพี่กินนี่บ่อยใช่ไหม
ท่านพี่จะ ท่านพี่จะชอบกินมาม่า
อ๋อ มาม่าคืออะไร
และมาม่าจะเป็น เหมือนและข้าว เป็นแป้งนั่นแม่ และอธิบายไม่ถูกแต่อร่อยนะท่านแม่
ตรงนี้อร่อยมากแม่
หากมีโอกาสเราต้องไป
แม่ก็จาก
มันก็เหมือนข้าวอยู่แล้ว
ทาน
แต่แค่ข้าวคุณภาพมันดีกว่า
อ๋อ
ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะและหากว่าเหตุใดท่านแม่เราจึงและพูดเหมือนแฟรงค์ได้ท่านแม่เราไปเที่ยวมา ทุกที่เลย อาจจะ พูดไม่เหมือนเราและเราเพิ่งจะออกมาจากที่บ้านเรา
ท่านแม่อย่าคุ้นชินกับที่นี่ไง
ใช่ท่านแม่ไป และที่อื่นมาเยอะอาจจะพูด
ใช่
เหมือนเราบ้างและเป็นครั้งคราวและจะพูดแบบแฟรงค์บ้างเป็นครั้งคราว
ทำไมไม่เห็น
น้องอิ่มแล้วจ้ะเดี๋ยวลูกนำมาให้ดูอีกอันเจ้าค่ะ
ใช่จ้ะ
มีที่ลูกนำมา
มองใจ
มีเยอะมาก อันนี้
อืม อื
นี่จะ
ม
และอันนี้จะเป็นหินจากบ้านเรานะ
อ๋อสวยมาก
แต่
อืม
นำมาทำแล้วจะสวยและเป็นพิเศษเลย
อืม น้ำงามมาก
ใช่เจ้าค่ะ ที่นี่ อาจจะไม่ค่อยเหมือนบ้านเรา หากนำมาแบ่งปันให้เพื่อนแม่ท่านแม่ก็จะ ได้และเป็นเงิน ที่นี่อยู่และต้องใช้เงินใน
อื
การซื้อของ
ม
แต่น้อง
ใช่เจ้าค่ะ
มีวงไหนบ้างหรือหัวข้าบ้าง
อืม
ท่านพี่ด้วย
ถ้าโดยข้าหน่อย
ไม่มีเลยท่านพี่ นอกจากมีแต่วงเล็กๆ
ข้าจะมาเอาไปฝาก นางทิพย์น้อย
ท่านพี่นี่ถูกคลาเลย วงนี้แล้วกัน
งั้น นี่ก็จะงานทำดาทีนี้
สวยนะเจ้าพี่
ข้าว่านางทิพย์ แน่ๆเลยพี่น้อง
น้ำงามมากนะ
ท่านแม่เคยเจอน้องทิพย์หรือยังเจ้าคะ
ยังเลย
ยังไม่เคยเจอเลย
จะไม่เคยเจอเลย
ท่านพี่เหตุใดทำไมไม่พา น้องทิพย์ไปหาท่านแม่บ้าง
หาน้องทิพย์ไว้เลย
ใช่เจ้าค่ะ
ฉัน
หากมีโอกาสพาไปบ้างนะเจ้าค่ะท่านพี่
ใครพาไป
งั้นอันนั้นท่านพี่นำไปให้น้องทิพย์เถอะเดี๋ยวน้องขอมาหยิบของ
ข้าก็ขอบใจ
ตรงนู้นสักเดี๋ยว
เชิญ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 น้อง
งั้นฉันกินหวานเถอะ
ก็ ตอนนี้ก็ทุกคนนะ ท่านแม่บอกว่าท่านแม่จะกลับแล้วใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ เอ้ยขออภัยใช่แฟง
เดี๋ยว เดี๋ยวผมงั้นผมขอกราบลานะเดี๋ยวต้องดีว่า
จ้ะ อืม ดีนะลูกนะ
อืม
เจริญเจริญ
ไว้ หากมีและมีโอกาสเดี๋ยวเรา
ได้ครับ
จะลองขอให้ท่านพ่อมาดู
ได้ ได้ครับ
เจ้าไม่ต้องห่วง เดี๋ยวข้าดูตลาดให้ใครพามาเอง
น่าจะ งั้นนี่เราหนู ลาแล้วเจ้าค่ะท่านแม่ ท่านพี่ไปส่งท่านแม่ดีๆนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวท่านแม่เดี๋ยวข้าก่อน
อืม
จำมือข้าไว้
น้ำตาไม่ใส่
ลุกขึ้นเถอะ